อันนี้คือเรามาถึงที่ กัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่วัดจันทร์วันนี้นะคะหมอพืช พันไมล์เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ที่วัดจันทร์แล้วเนี่ยก็เราก็ตามรอย หมอพื้นบ้านตามรอยหมอพื้นบ้านแล้วก็ดูศิลปะวัฒนธรรมการกินอยู่ของชาติพันธุ์แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับปกาเกยออยู่เนาะคือวัฒนธรรมของชาติพันธุ์มีค่อนข้างหลายอย่างการกินการอยู่อาหารยารักษาโรคและวันนี้ก็เป็นเรื่องการเครื่องนุ่งห่ม ที่จริงอะนะหมอพืชอยากจะใส่
แต่มันตัวมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาบอกว่า ได้มันหมดได้มันหมด ที่จริงน่ะถ้าผ้าห่อร่างหมอพืชต้องใช้3 ผืน3 ผืน อ๋ออันนั้นเป็นวัฒนธรรมการ เครื่องนุ่งห่ม ของปกาเกยอ ซึ่งดูแล้วเนี่ยผ้าเขาประณีตมากเลยนะอันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ดาด้าค่ะ
ดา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  ดาดา แล้วนี่ชื่ออะไรลูก
ตอนเด็กๆแม่บอกว่าเรียกว่าพอเกือบปอค่ะ
พอกระปอ
พอเถอะปอพอเถอะ พอเถอะปอพอเถอะแล้วเนี่ยแหละหนูมีไหมลูก
มีค่ะเกอะปรือค่ะ
ชื่อ
เกอะปรือ
ตอนนี้ว่าอันนี้ทอกันเองไหม
ใช่ค่ะทอเองค่ะ
เขาเรียกลายอะไรอ่ะ
ลาย ชะแอะ
อันนี้เราทอเป็นกี่แบบไหนกี่ตัวใหญ่หรือว่ากี่
ตัวเล็ก
กี่เอว
กี่เอวค่ะเอว
อ๋อกี่เอล
เอวค่ะ
เอว
กี่เอว
เอว
กี่เอว
ใช่ค่ะ
สวยมากแล้วผ้าส่วนมากเนี่ยเราเอาเป็นผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าอะไรทำเองไหมหรือยังไง
เป็นผ้าฝ้าย
แล้วก็ผ้าย้อม
ปลูกฝ้ายเองไหม
ซื้อได้ดิบค่ะจากในเมืองแล้วก็มาทอ
ซื้อได้สำเร็จมา
ใช่ค่ะ
แล้วสีล่ะคะเรามาย้อมเองไหม
แล้วก็เอามาย้อมเองแล้วก็บางอย่าง ซื้อด้วยค่ะเป็นเคมีค่ะมีทั้งย้อมธรรมชาติแล้วก็เคมีค่ะ
ย้อมธรรมชาติเราก็มีแบบเคมีประยุกต์เราก็มี
อย่างอันนี้ค่ะอันนี้จะย้อมจากเปลือกไม้อะค่ะต้นซากุระ
ซากุระ
ใช่ค่ะเป็นต้นไม้ค่ะ
ไม่ใช่ซากุระ
ไม่ใช่ค่ะ ต้องไปหาในป่าค่ะ
ซากุระ
แล้วก็แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเคมีค่ะ มันจะเข้มถ้าเคมีอะแต่อันนี้มันจะ
อันนี้ไปทำอะไรบ้างลูก
อันนี้เป็นซากุระใช่ค่ะผ้าพันคอค่ะ
ทำได้หลายอย่างค่ะเสื้อก็ได้แล้ว
เสื้อผ้าพันคอ
ถ้าอาจารย์หมอพืชใช้อย่างเงี้ยจะใช้กี่ผืน จะได้เสื้ออย่างที่หนูใส่
ถ้าเสื้อใช่ไหมคะ
หนูจะไปคิดเยอะ หมอพืชบอบบางนะถนอมนะถนุถนอม
สองผืน
ฮะสองผืนไม่พอสี่
ข้างนึงน่าจะสองผืนนะคะ8ผืนหรือเปล่า8ผืนหรือเปล่า
โอ้
สอง
โอ้
สองผืน ได้
ใช้ของแพง
ได้ค่ะสอง
อาจารย์ขอดูดอกๆนั้นหน่อยลูก นี่ดอกๆนี่อันนี้ลายเรามีความหมายไหมลูก อันนี้มีความหมายไหม
ว่าลาย
นี่ก็สวย
ความหมายด้วย
ดอกไม้
เป็นลายดอกค่ะ
นี่ลายดั้งเดิมลายอะไรคะเขาเรียกลายอะไร
ก็อันนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
สิ้น
เรารู้ไหมว่า มันมีความหมายอย่างไร
มันเหมือนจะมีนะคะแต่ว่า
สิ่งที่เรากลัวมันเกิดขึ้นจริง เด็กๆตอบไม่ได้ นี่ไง สิ่งที่เรากลัวก็เกิดขึ้นคือ มันจะถูกกลืนหายไป เด็กๆก็จะไม่เข้าใจความหมายก็คือทำไปเฉย
ๆมันเหมือนจะมีนะคะแต่ว่า
ๆเห็นไหมนี่ สิ่งหนึ่งที่ เราต้องเรียนรู้เห็นไหมการที่เราทอผ้ามาจากอดีตของชาติพันธุ์หรือว่าจากประวัติศาสตร์มาเนี่ย เขาจะต้องรู้ว่าทำไมตัวนี้เป็นสีดำ เรามาตรงนี้นี่ทำไมเป็นเส้นอย่างเงี้ยเป็นตัวแซดตัวเนี้ยมีความหมายหมดเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเส้นอย่างเงี้ยมีสีเนี่ยอย่างเงี้ยสามสีเส้นอันเนี่ยมันก็ต้องมีความหมายดอกทำไมถึงเป็นดอกแบบนี้จะมีความหมายหมดแล้วผ้านุ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งดำทั้งแดงเนี่ยทุกอย่างจะมีความหมายเพราะฉะนั้น เราอ่ะเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ Gen Y ละ ทำอย่างไร ให้เราได้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมของเราให้ถูกต้อง เราต้องเรียนรู้จากพ่อจากแม่จากปู่จากย่าเราแล้วก็เนี่ยให้มันได้เพราะนั้นหมอพืชถึงบอกว่าอยากจะฝากไว้ว่า สิ่งเหล่านี้ใครจะถ่ายทอดไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าพวกเราเอง เนาะเพราะนั้นหมอพืชอยากจะฝากจริงๆว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราจะบอกเล่าสมมุติ ปู่ย่าตายายเราตายไป เนี่ยเราจะไม่รู้เลย อันนี้คืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้อยากฝากจริงๆมีทุกอย่างมีความหมายหมดเลย เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ผ่านผืนผ้า ศิลปะในการทอผ้าไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆเพราะฉะนั้น ทุกอย่างในนี้คือมันเป็นเรื่องเล่าเป็นประวัติศาสตร์อยู่ในนี้หมดเลย อยู่ในนี้แหละเพราะฉะนั้นพวกเราทำอย่างไรจะถ่ายทอดให้ชนรุ่นหลังหรือคนอื่นๆได้รับรู้อย่างถูกต้อง พวกเราอะถ้าพอพวกเราเรียนรู้เสร็จปั๊บพวกเรารู้สึก รักหวงแหน อนุรักษ์สิ่งเนี้ยคือสมบัติอันล้ำค่า ล้ำค่ามากนะลูก เพราะว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ไม่อยากให้ทิ้งไม่อยากให้ลืมโชคดี ที่วันนี้ได้รู้จักกัน ฝากไว้นะลูกนะ อยากถามว่าผ้าตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ ฉันอยากรู้เรื่องอ่ะทำยังไงอ่ะ มันไม่รู้พอไม่รู้เสร็จปั๊บอ่ะก็วาง ไปเพราะอะไรฉันซื้อเพราะว่าฉันเห็นว่าฉันอยากรู้ว่าคุณค่ามันคืออะไร ผ้าเนี่ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะแพงหรือไม่แพงมันอยู่ที่คนเล่าเรื่อง คนฟังแล้วถ้าเขาอิน คือ คนทำด้วยจิตวิญญาณ แล้วก็ถ่ายทอดออกไปด้วยจิตวิญญาณแล้วแตะไปแตะจิตวิญญาณของผู้บริโภค มันตรงกันเคมีตรงกันเท่าไหร่เขาก็ซื้อเพราะอะไร มันคือความพอใจความพึงพอใจฉันไม่ได้ชอบอะไรมากฉันว่าฉันชอบเรื่องราวนี้จังเลยผ้านี้มีทรงคุณค่าเหลือเกินเพราะมันมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่อยู่ในผ้าผืนนี้อย่างเงี้ย